บีโคเลเวอร์ ปังปังแล้วก็ระเบิดปัง <laughs> ถึงแม้ว่าผมจะไม่มีอาวุธ3ดาวของโกเค็ตสึแต่ว่าผมก็เล่นได้อยู่ดีนะทุกคนรู้ใช่ไหมว่าผมทำไงทุกคนป่ะก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะฮะทุกคนป่ะแล้วก็ไปรับชมคลิปกันต่อนะ นี่นะทุกคนถึงแม้ผมจะไม่ได้สุ่มเนี่ยแต่ว่าเกมมันก็วนอยู่อย่างนี้แหละแต่ว่าคนอื่นน่ะมาสุ่มไงเขาสุ่มแล้วผมก็ได้ทำการสุ่มเจอเขาพอดีแล้วผมก็ได้ทำการเล่นโกเค็ตสึของเขาไงนี่แล้วเรื่องเขาคือไม่ใช่น้อยหน้าทุกคน9,300,000เลยนะ ก็อัตราคิดเข้าคือ 60% damage คีก็โคตรเยอะเลยทุกคน161%เลยนะแล้วก็มี4ตัวเลยนะทุกคน <laughs> ในเมื่อเรามี4ตัวบวกแบบนี้เนี่ยเราต้อง เอาไว้ตรงนี้1 2แล้วก็3ฮะแล้วก็ <laughs> บอกเลยนะทุกคนจะไม่มีตัวไหนตายเลยนะทุกคนเพราะว่ามีอีการรับ damage 4ตัวทุกคนคิดดูแล้วกันว่ามันจะตายไหมนะไปทำการเล่นเลยเนาะ ได้เวลาฮีโร่แล้วนะ มาฮะขอเปิดต่อต้านไม่ใช่ดิขอเปิดแอนิเมชันหน่อยแล้วกันมา สายฟ้าลายภูเขาเลิศ บีคูเลเวอร์ ปังปังแล้วก็ระเบิดปังมันไง3,500,000 damage ทุกคนแต่มันไม่ใช่ของคนนั้นนะ ใช่ว่าคนคนนั้นคือผมเซตไว้ให้อยู่ข้างหลังอะเนาะเพราะว่าเราต้องดู damage จากเจ้าไว้ตอนท้ายๆไงทุกคนว่าเขาแรงแค่ไหนนะ
Okay.
โอเคแล้วก็แทงเขาไปนี่ไงวัวดำอ่ะทุกคนเคยเห็นเปล่าฮะวัวดำอ่ะ ในตำนานมวยไทยมันคือวัวขาวจริงเนี่ยเป็นไงแทงเขา1,300,000แล้วโอ้ โอเคครับตีไปเนาะท่าแรกของโกเอสึเนี่ยมันน่าจะนับจากค่าพลังโจมตีหรือมั้งถ้าจะไม่ผิดนะมาฮะ ตตีพีโร่มาฟาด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  โอ้โหโคตรเบาเลยทุกคนไม่เข้าเลยนะตีเข่าไป ไม่ใช่ว่าตีเข่าตายก่อนนะ ถึงแม้ speed เขาจะต่ำแต่ว่า damage คือ ไม่น้อยหน้าแน่นอนผมหวังไว้นะ เอาวันหน้ามาถึงเวลาแล้วนะแซ่ฟาดลายภูเขา บีโคเลเวอร์ ปังไม่แง่โอ้โหเสียล้าน damage ตัวเดียวทุกคน ที่ดูสภาพนะถ้าเกิดว่ามี2ตัวอยู่ข้างหลังเนี่ย บอกเลยว่าหายนะทุกคนเพราะว่ามันลบโลได้ไงนะมาฮะอีกสักรอบหนึ่งนะไม่ว่า15ใช่ไหมมีคนเดียวใช่ไหมนี่เลยว่า15อยู่ข้างหน้าเลยแบบนี้ฮะแล้วก็เอาอันนี้มาเดี๋ยวมันตายเนาะคือมันไม่รับประกันไงว่าอีกามันปกป้องช้าแถวของมันมั้งน่าจะใช่นะปะ นายนะก็ไม่ได้นะราชามวยไทยนะ นี่ไงแทงเขาหนึ่ง <laughs> แล้วเราตัดต่อแล้วแทง โอเคค้างไม่ตัดต่อละ <laughs> โอเคฮะแล้วแทงเข่า3นี่ไงก็รู้เตะโกเอสึแบบรวดเร็ว ปังโอ้โห15 ล้าน damage โอ้โห โอ้ตายตายตายทุกคนตายคือแบบเนี้ยไม่น่ารอดนะผมว่า ไทยตีธรรมดาไปแล้วเกวิน เฮ้ยทำไมผมไม่ใช้ตีเกวินอ่ะ ถ้ามันไม่ใช่ลูกไฟน่ะผมลืมไปเลยฮะไม่ค่อยเห็นมีคนใช้ตัวนี้เยอะเท่าไหร่เลยลืมว่ามันใช้ไงไป แล้วตัวไหนของผมเนี่ยผมจะใช้ตัวผมปิดฉากซะหน่อย นี่ไม่ใช่ผมแน่นอนเพราะว่าผมไม่มีเลือดนะแทงเข่าธรรมดาไปเนาะ โอเคไล่ตีมา1,400,000 damage อันนี้โอ้โหมีเลือดแล้วเหรอเฮ้ยทำไมขอสุ่มเลือดเยอะจังเลยน่ะ แต่ก็ไม่แปลกนะทุกคนว่าโกเค็ตสึมันควรคู่กับอาวุธ3ดาวนี่แหละของผมแน่นอน มีคูเลเวอร์พลังของเลือด5 ล้าน นี่ไง5 ล้าน damage โอเคฮะ ล้านหนึ่งเท่ากับ1 ล้าน damage โอเคฮะทุกคนนะเป็นยังไงบ้างฮะให้ชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผมโอเคฮะวันนี้ก็ประมาณนี้แหละนะ เลือดผมก็คาดิวจริงๆผมอยากดันเป็น6 ล้านนะแต่ว่า ก็นะสายฟรีมันทำยากนะทุกคนจริงๆทำยากมากเลยนะงั้นวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันฮะสวัสดีครับผมขอบคุณที่รับชมครับ
愉快消えて。